พื้นหลังสีขาว ภาพท่าเรือปรากฏข้อความเศรษฐกิจ กลุ่มนางรำปรากฏข้อความวัฒนธรรม ภาพตลาดน้ำปรากฏข้อความประเพณี พื้นหลังสีขาวปรากฏข้อความทุกเรื่องราวในภาคอีสาน ภาพทุ่งนาปรากฏข้อความการเกษตร กลุ่มเด็กนักเรียนชูโน้ตบุ๊กปรากฏข้อความการศึกษา ทันกระแสทุกความเคลื่อนไหว ภาพรัฐสภา ปรากฏข้อความการเมือง ภาพกราฟิกไอคอน ปรากฏข้อความครีเอทีฟเกาะติดประเด็น ภาพเครื่องจักรที่ท่าเรือ ปรากฏข้อความสังคม พื้นหลังสีขาวมีโลโก้ NBT Northeast อยู่ตรงกลาง ข้างล่างโลโก้ ปรากฏข้อความมองอีสานผ่าน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน NBT ค่ะ พ้อกันเป็นประจำทุกมื้อวันจันทร์ฮอดวันศุกร์เวลาบ่ายสามฮอดบ่ายสามโมงครึ่งทาง NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสานมองนี้นะคะ หรือสิเบิงผ่านแฟนเพจ Facebook NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสานก็ได้คือกันค่ะ คุณผู้ชมผู้ใดมักเบิงหนังแน่ค่ะมื้อนี้ต้องบอกว่าคอหนังพลาดบ่ได้กับเทศกาลหนังของขอนแก่น เทศกาลหนังเมืองแคนครั้งที่ หก Kaen Film Festival ค่ะ ตอนนี้นกยุกัท่านรองศาสตราจารย์ดรนิยม วงศ์พงคำรองอธิการบดีฝ่ายศิลปะวัฒนธรรม และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ค่ะ <laughs> กองเชียร์มือนี่คึกคักนะคะ คอหนังรอคอยเหลือเกินค่ะ
มวน
เทศกาลหนังเมืองแคนมีจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นได้จังใดมีวัตถุประสงค์อีหยังแน่ค่ะ
ครับ เอ่อที่ไปที่มาก็คือ จริงๆอะหนังหนังมันเป็นสื่อชนิดหนึ่งซึ่งมีอิทธิพลต่อคนในโลก
ค่ะ
เขาเนี่ยในฐานะที่เฮาเป็นคนอีสานพอตีความคนอีสานเนี่ยมันก็ต้องเว้าถึงข้ามไปทั้งฝั่งซ้าย
อืม
ผมก็ต้องจะอธิบายว่ามันเกิดขึ้นจากการร่วมคิดระหว่างคนอีสานและก็ทั้งพี่น้องลาวอยู่สปปลาวเขามาคิดกันว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะเฮาสิเฮ็ดจั่งใดให้สองประเทศนี่ซึ่งมีความฮักแพงแล้วก็มีศิลปวัฒนธรรมร่วมกันเนี่ยมีพื้นที่ยืนมีพื้นที่ยืนในเทศกาลหนัง เทศกาลหนังก็มีทั่วโลกที่เฮารู้จักอะเทศกาลหนังเมืองคานปูซานนี่นู่นนั่นอะมีมีหลายๆหม่อง
ค่ะ
วันนี้มันเป็นไปได้บ่ว่ากลุ่มชาติพันธุ์อีสานเฮาเนี่ยซึ่งหมายถึงสองประเทศร่วมกันเนี่ยคือล้านช้าง อันนี้เขาสิบอกเทศกาลหนังล้านช้างคนอาจสิงงเขาก็เลยใส่วิธีแบบเครื่องดนตรีซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์อีสานอีสานลาวก็คือแคน
อืม ค่ะ
เฮามาหาพื้นที่การเฮ็ดหนังให้คนอีสานและลาวดีบ่ ก็เลยคุยกันนะครับก็เกิดครั้งแรก โดยวิธีคิดจังซี่โดยโดยเฉพาะต้องให้เครดิตเทศบาลจังหวัดแล้วก็หลายๆหน่วยงานภาครัฐและเอกชนก็มาคุยกันก็เลยมาสรุปที่ว่า
ค่ะ
แคนนี่แหละมันคือสัญลักษณ์ของอีสานและลาวเฮาก็เลยตั้งชื่อว่า เทศกาลหนังเมือง
อ๋อค่ะ
แคนครับ ซึ่งมันก็อีกนัยยะนึงมันก็ล้อกับเทศกาลหนังเมือง
ค่ะ
คานที่ฝรั่งเศสครับ
อืม นี่คือจุดเริ่มต้นค่ะที่นี่วัตถุประสงค์มีอย่างแน่คะอาจารย์คะ
แม่นครับ เอ่อ วัตถุประสงค์ก็คือเขาต้องการที่อันอันแรกก็คือเปิดพื้นที่ให้ทุกคนได้มองกลับมาอีสานเฮ้ย กลับมาที่ลาวเฮ้ยอีสานและลาวเนี่ยมันมีคอนเทนต์
ค่ะ
ซึ่งมันกลายเป็น เป็นสิ่งที่คนเว้าถึงตลอดเวลาในเวลานี้ก็คือซอฟต์พาวเวอร์
อืม
เขามีภูมิปัญญาเขามีมรดกทางวัฒนธรรมที่มีความเข้มแข็งแต่บ่มีไผฮู้จักเขาเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะวิถีชีวิตศิลปวัฒนธรรมในด้านต่างๆเขาสิเอาคอนเทนต์เราเนี่ยความงดงามทางรากวัฒนธรรมที่เอิ้นภูมิปัญญาเนี่ยมาเฮ็ดหนังแล้วทุกคนก็สิมองมาเห็นคุณค่าของมันแล้วก็มันจะมีพื้นที่ยืน และมากไปก็นั่นเนี่ยเฮาก็มีความเชื่อว่าคนอีสานเนี่ยถ้าเฮ็ดอีหยังเนี่ยก็บ่แพ้ชาติในโลกพุ่นแล้ว
แม่นค่ะ
เออแม่นเฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาเฮ็ดเพียงแต่ว่าโอกาส ถ้าบ่มีเทศกาลหนังเมืองแคนเทศกาลหนังอีสานอยู่ไสวะบ่มีไผรู้จัก
ค่ะ
ลาวอยู่ไสวะบ่รู้จักแต่มื้อนี้เนี่ยต้องเรียนเลยว่าครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าที่เฮาเฮ็ดมาเนี่ย เสียงเทศกาลหนังเมืองแคนดังไปถึงเทศกาลหนังเมืองคาน
อืมค่ะ
อันนี้ตัวชี้วัดก็คือมีท่านกงสุลกงสุลฝรั่งเศสท่านก็บอกว่าเฮ้ยได้ยินเรื่องนี้แล้วมีเฮ็ดจังใดเฮาสิมีโอกาสได้ ได้ร่วมมือบ่น้อยก็หลายระหว่างสองเทศกาลหนังในโลกคือเทศกาลหนังเมืองคาน
ค่ะ
และเทศกาลหนังเมืองแคนนั่นแปลว่าวิธีคิดของพวกเขาเนี่ย มันเข้าตาบ่เข้าตากับเข้าหู
ค่ะ
อยู่เด้เออมันก็ได้เห็นให้เรามีกำลังใจมันก็เป็นพื้นที่ที่จะเปิดโอกาสให้ คนรักหนังในอีสานตั้งแต่ตัวน้อยๆเยาวชนลูกหลานเขาได้มีโอกาส สร้างเขาปลูกฝังเขาให้เขาใส่สื่อที่มีประโยชน์และมีพลัง
ค่ะ
แล้วก็เป็นพลังที่มาจากรากวัฒนธรรมอีสาน สร้างผู้กำกับสร้างดาราสร้างนักแสดงสร้างนักเขียนบทสร้างกระบวนการหนังทุกอย่างเพื่อป้อนเข้าสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ถ้ามันประสบความสำเร็จเนี่ย ฝันของเทศกาลหนังเมืองแคนคือ เฮาสิเป็นเทศกาลหนังแห่งอีสานและลาวสู่เทศกาลหนังโลกและถ้าไปถึงตรงนั้นมันจะถูกประกาศว่า ขอนแก่นเมืองหนังเป็นศูนย์กลางของหนังในโลกใบนี้อีกหมองหนึ่งครับนั่นคือเป้าใหญ่มากเลยครับ
ค่ะ เป็นความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างภาคอีสานเฮาและก็สปป.ลาวพร้อม
แมน แมน
และอย่างที่บอกว่าเนี่ยบ่ได้จัดขึ้นครั้งแรกแต่ว่านี่เป็นครั้งที่หกแล้ว
ครับ ครั้งที่หกครับ
กระแสตอบรับที่ผ่านมานี่คนเป็นจังไหนเนี่ยคะอาจารย์คะ
เอ่อจากที่เขาเคย ร่วมมือกันหลวมๆมันก็แน่นขึ้น ลงขันกันอยากเฮ็ดหลายซุ่มซุ่มเฮ็ดหนังอยากเฮ็ดหลายก็ร่วมขัน
ค่ะ
ทุกมื้อนี้เนี่ยต้องขอบคุณจังหวัด ที่ เอาโครงการเทศกาลหนังเมืองแคนเมืองเทศกาลหนังแห่งอีสานสู่เมืองหนังโลกเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายที่จะขับเคลื่อนระดับจังหวัดระดับประเทศ เอาไปใส่ใน Smart City ซึ่งเป็นซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญ
อืมค่ะ
โดยได้มอบหมายให้ท่านสุรเดชซึ่งเพิ่นดูแลเรื่อง Smart City อยู่แล้วมันแปลว่า มันไม่เล่นมันไม่ได้ฝัน แต่ว่ามันมีข้อเท็จจริงเป็นนโยบายระดับประเทศ และก็ตอบนโยบายระดับชาติ ห้าปีที่ผ่านมาประสบความสำเร็จ แล้วก็ ฝันที่เฮาอยากเห็นก็คือเฮาอยากมีดาราที่เกิดขึ้นบ่แม่นย่างไป ตำนู่นตำนี่อยู่กรุงเทพจังได้เป็น
ค่ะ
มันเป็นการปลูกแล้วก็ฝัง เฮาสามารถผลิต นักแสดง ของภาคอีสานเฮาป้อนสู่อุตสาหกรรมมาแล้ว
ค่ะ
เช่น การประกวด Can Star Challenge มันก็คือการเฟ้นหาผู้ที่มี character ดีเด่นป้อนอุตสาหกรรมภาพยนตร์และหลายคนที่โตมาจาก Can Star หนึ่ง Can Star สอง Can Star สาม จนมาถึง Can Star ห้า
ค่ะ
ก็ได้แสดงหนังหลายเรื่อง แต่แม้อาจจะไม่ได้เป็นดังแบบณเดชน์ณดาดนี่อย่างแต่ว่ามันก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เข้าไปสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์
ค่ะ
และนอกจากนั้นนอกจากจะเป็น Can Star Challenge แล้วเขายังมีการประกวดหนังสั้นหัวใจแก่น หนังสั้นหัวใจแก่นเนี่ยรางวัลบ่หลายดอกแค่แสนหนึ่งแต่โอกาสที่ ที่เด็กน้อยจะไปเข้าสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์มียังมีแล้ว
ค่ะ
มีหลังหนังเรื่องหนึ่งซึ่งโตมาจากเทศกาลหนังเมืองแคนได้ผู้กำกับ และเขาก็ถูกสหมงคลฟิล์มช็อปไปเฮ็ดหนังหมอลำมาเนีย ซึ่งผมกับพี่ปัญญาเป็นโปรดิวเซอร์นั่นแปลว่าความสำเร็จที่ถามเนี่ยมันบ่ได้ฝัน แต่มันค่อยๆเริ่มโตขึ้นโตขึ้น
ค่ะ
ได้ผู้กำกับที่เข้าสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ ได้นักแสดง Can Star Challenge นอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรมอื่นๆต่างๆนานาซึ่งมันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นครับ
โอ้โหฟังอาจารย์เว้าแล้วนะคะบ่แม่นว่าจะไปย่างอยู่กรุงเทพไปหม่องชุมชนไปเจอแมวมอง
กลัวสิได้เป็นแมน
กว่าสิได้เป็นดาราแต่ตอนนี้นะคะจากโครงการนี้เฮ็ดให้บ้านเฮานี่มีดาราเกิดขึ้น
ครับ
มีเทิงผู้กำกับหนังอย่างที่อาจารย์บอกว่าหนังสั้นหัวใจแก่น
แมน ครับ
อาจารย์เว้าให้ฟังหน่อยค่ะว่ารายละเอียดของโครงการหนังสั้นนี่เป็นจังไดคะ
ครับ เทศกาลหนังก็ต้องมีหนังเนาะ คราวนี้กระบวนการเฮ็ดหนังเนี่ยมันจะมีแบ่งออกเป็น pre production production แล้วก็ post production
ค่ะ
ไอ้ตัว pre production เนี่ยเขาก็บอกว่าปัญหามันยากยาก ก็คือนักเขียนบทก็จะหาพล็อตหนังเพราะอย่างเพราะนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยมันค่อยๆขยับ แต่ว่า มันทีม production ในอีสานเขามีโรงเรียนสอนมีมหาลัยต่างๆ ในอีสานนี่ก็เกือบทุกมหาลัยก็เลยเคลื่อนเรื่องฟิล์ม เพราะนั้นเขาก็เห็นว่าในภาคอีสานเขามีคนฮักหนังมีสถาบันสนับสนุนหนัง แต่เหตุจังไดเสียเขามาร่วมตัวกัน
ค่ะ
มาร่วมตัวกันยังว่าพ่อฟังเล่าวคือกัน ฟังเล่าวกับมีมหาลัยสุภานุวงศ์อยู่หลวงพระบาง มหาลัยแห่งชาติอยู่เวียงจันทน์แล้วก็สถาบันวิจิตรศิลป์แห่งชาติ พวกเนี่ยเขาก็เปิดสอนฟิล์มและแอนิเมชันอยู่แล้ว นอกจากนั้นก็มีพวกเอกชนที่ดังๆก็มีลาวอาร์ตมีเดียลาวนิวเวฟนู่นนี่นั่นเขาก็
ค่ะ
เขาก็เคลื่อนทางภาพยนตร์เอาสองซุ่มเนี่ยมาร่วมกัน พอมาร่วมกันแล้วเขาสิหาคนที่เก่งที่สุดเพราะการหาคนที่เก่งที่สุดก็มีวิธีเดียวคือประกวด ก็เลยเอิ้นว่าหนังสั้นหัวใจแก่น
อืมค่ะ
แก่นก็คือแก่นขอนแก่นขามขามแก่นนี่ของพวกเขาเนี่ยเป็นเป็นศูนย์ร่วมของ
ค่ะ
ความยิ่งใหญ่ของกลุ่มชาติพันธุ์อีสาน
ค่ะ
เขาอาจจะไบแอดแต่ว่าเขาต้องเปิดพื้นที่เขาเพราะส่วนหลายอีสานนี่ถือเป็นชนกลุ่มน้อยหรือเอิ้นบักเซี่ยวบักนั่นบักนี่
ค่ะ
เทศกาลหนังเมืองแคนคือเปิดพื้นที่ให้คนลาวกับคนอีสานเท่านั้นเพราะฉะนั้นของสั้นหัวใจแก่นเนี่ยเฮาบ่ให้ผู้อื่นมาสมัคร
อ๋อ ค่ะ เฉพาะคนอีสานบ้านเราเท่านั้น
ต้องเว้าลาวคือจองเจ้าได้ถ้าเว้าลาวบ่ได้บ่เอา
ค่ะ บ่เอาเลยในหนังก็เป็นหนังเว้าลาวสกัน
หนังลาวอย่างเดียวอ่าอาจีอาจีอ่าแมนแมน
แบบหนูกับอาจารย์แบบนี้บ่คะ
ต้องเป็นคนอีสานโดยภูมิภูมิลำเนาการเกิดนะมึงไปเกิดอยู่ไสกะยามึงถ้ามึงเกิดอีสานถึงมีสิทธิ์หรือเกิดในลาวมันมันชัดเจนตรงที่ว่าเขาต้องหาพื้นที่ความก็รายการนี้ไง
อืมค่ะ ค่ะ
ถ้าบ่มีรายการนี้เนี่ยคนอีสานที่ไปหาพื้นที่ว่าผมเจ็บกกลิ้นมากเลย
ค่ะ
บ่ค่อยได้เว้านะ สอนหนังสือใส่ภาษาไทย
ค่ะ
ตั้งแต่เรียนน้อยๆ เว้าเล่าคู่กับตบปากอย่างเงี้ยในอดีตเฮ้ยแต่รายการนี้ดีอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
มันก็เป็นวิธีคิดเดียวกันว่า หนังเนี่ยถ้าเฮาบ่โชว์ตัวตนความอยากอายความเป็นชาติพันธุ์ของอยากอายความเป็นอีสานบ่เอาบ่เอาบ่บ่ถูกกลืนชาติกลืนวัฒนธรรมไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเทศกาลหนังเมืองแคนก็คล้ายๆรายการนี้ เว้าลาวอย่างเดียวยังบ่พอต้องเป็นคนลาวแล้วก็ต้องเป็นคนอีสานเท่านั้นถึงมีสิทธิ์ที่จะประกวดใน
อืมค่ะ
เทศกาลหนังเมืองแคนเทศกาลหนังของคนอีสาน
ค่ะ
และลาวชัด
โอ้โฮ น่าสนใจหลายค่ะ
ครับ
อย่างที่อาจารย์บอกค่ะ เด็กน้อยซุมื้อนี้เกิดมา เกิดใหม่ใหญ่รุ่น ผู้ลางคนเว้าลาวบ่ได้เดะค่ะอาจารย์
บอกกล้าว่า ปลาแดกมันยังบ่กินเลยมันขี้เดียดเหม็นอืม
<laughs> ปลาแดกก็บ่กินค่ะแต่ว่ารุ่นเรานี่มักหลายนะคะ
กิน
ที่นี่กิจกรรมภายในงานค่ะ เทศกาลหนังเมืองแคนเนี่ย
ครับผม
มีกิจกรรมอิหยังแหน่ มีความพิเศษแบบใดแหน่ค่ะ
ครับ อันแรกก็คือเทศกาลหนังเนี่ยมันก็คือเรื่องหนัง
อ่า
อ่าหัวใจของมันก็คือหนังสั้นหัวใจแก่น ในเวลานี้เนี่ยกำลังเริ่มประกวด
ค่ะ
กำลังเริ่มประกวดส่ง teaser เข้ามา teaser คือ ไอเดียเอิ้นตัวอย่างก็ได้ตัวอย่างน้อยๆบ่เกินสี่สิบห้าวินาทีส่งมา สามร้อยก็คนส่งเข้ามาเขาจะคัดเหลือให้เหลือแค่ยี่สิบทีม
ค่ะ
ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่าง สดๆร้อนๆนะครับมือนี้คือกำลังกำลังเฟ้นหาเหลือยี่สิบทีม อันนี้คือ หนังสั้นหัวใจแก่นจากยี่สิบทีมให้เหลือหนึ่งทีมที่จะชนะเลิศ
ค่ะ
อันที่สองก็มีเอ่อเมืองฮูบเงาเล่าเรื่องหนัง
ค่ะ
ฮูบเงาเป็นอย่างคุณนกถามถามความรู้ก่อนอ่า
ฮูบเงาว่าติค่ะ
ฮูบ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 
ฮูบกับรูปนะคะอาจารย์
อ่ารูปเงาแปลว่าหยัง
เงาคือเงา
<laughs> แปลกเนาะ
เป็นหยังค่ะ
บางทีเขาคิดว่าอีสานกับเฮาเนี่ยมันอีสานกับลาวมันเป็นว่าทำใส่ภาษาคล้ายๆกัน
ค่ะ
บ้านเฮาเอิ้นหนัง
อ๋อค่ะค่ะบ้านเฮา
เบิงฮูบเงาเล่าเรื่องหนัง
เบิ่งฮูบเงา
ก็คือเมืองหนังแล้วก็เว้าเรื่องหนัง
ค่ะ
เล่าบ่มีหนังมีแต่ฮูบเงา
อ๋อเอิ้นว่าฮูบเงานี่คือคือหมายถึงหนัง
แม้ cinema เนี่ยคือหนัง
อ๋อค่ะนกกันว่ามันเออ
เจ้าไปพุ่นจะบอกโรงหนังอยู่ไสบ่มีมีแต่ห้องฮูบเงา
โอ
เอ้
อันนี้นกก็หัวก็รู้คือกันค่ะอาจารย์เบิ่งฮูบเงานี่คือเบิ่งหนัง
อเห็นว่าเห็นว่าเห็นว่า บางเทื่อ เมืองหนังนั่นแหละเออ
โอ้ ค่ะเข้าใจแล้วบัดนี้
เพราะฉะนั้นทั้งฟังนุ่นเขาเอิ้นฮูบเงาเพราะก็แปลว่าสิมีกิจกรรมหนึ่งเขาเอิ้นเมืองฮูบเงาเล่าเรื่องหนัง
ค่ะ เป็นการเสวนาสิเว้ากันสิบ่ค่ะ
เป็นการ เมืองหนังเอาผู้กำกับเอาผู้กำกับมาเขาเอิ้นเสวนาหน้าจอภาษาไทยเนาะ
ค่ะ
เสวนาหน้าจอคือก่อนที่หนังที่ฉายเนี่ย ก็เอาผู้กำกับมาเว้าซะก่อนอันนี้โปสเตอร์กำลังขึ้นคือหนังที่มาฉายมีทั้งหนังมีทั้งหนังลาวและก็หนังไทยแปลว่าผู้กำกับ
อ๋อเนี่ยค่ะ
ที่มาฉายหนัง ในเทศกาลหนังแต่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอยู่ต้นตาลเนี่ยผู้กำกับและดาราบางคนสิมา
ค่ะ
สิเว้าให้ฟังว่าเป็นหยังจังเฮ็ดหนังแล้วนี่เสร็จแล้วก็เมือง เว้าเมืองเว้าเมือง อันนี้คือกิจกรรมเมืองฮูบเงาแล้วบางทีเขาเขาเมืองหนังเขาอาจจะไม่เข้าใจ
ค่ะ
แต่ว่าผู้กำกับมาโอ้โห เรื่องนั้นเออหนาเมืองเฮ้ยหนาเมืองได้เมือง
แม่นอีหลีอาจารย์ คือหนังเรื่องนี้เฮานั่งเบิ่งสามรอบก็ยังบ่เข้าใจเข้าไม่ถึงแก่น
แมนเมืองบ่รู้เรื่อง เมืองเขาเลยใส่คำว่าแมน ถ้ามีผู้กำกับมาเล่ามันก็เฮ็ดให้เขาได้ทำความเข้าใจกับหนังได้หลายขึ้นเสวนาหน้าจอ
ค่ะ อืม
หรือเมืองหูบเงา เล่าเรื่องหนัง
ค่ะ
วันที่เศร้าหา
ค่ะ
ออดวันที่เศร้าเจ็ดอยู่ตลาดต้นตาลตั้งแต่ยังเมื่อแรงเพราะเป็นหนังกลางแปลง
ค่ะ
แมนครับ
เป็นหนังกลางแปลงผู้ใดย่างผ่านไปผ่านมาก็สามารถไปนั่งเบิ่งได้เลย
อันนี้คือกิจกรรมตัวที่สอง ฟรีครับฟรีเลยครับฟรีเลยอิสระแมนบ่มีค่าใช้จ่าย
ฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายเนาะค่ะ มีลงทะเบียนบ่ค่ะอาจารย์
บ่มีครับ
ไม่มีเลย
ย่างไปเที่ยวหิวเขาหิวตำบักหุ่งกินซะก่อนอย่าเอาตำบักหุ่งมากินข้างใน
ค่ะ บรรยากาศหนังกลางแปลงเนาะ
หนังกลางแปลง
ซื้อลูกชิ้นไปกินตำบักหุ่งไปกิน
ได้เลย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 ครับ
ได้เบิดว่างหันมีโปสเตอร์หนังหลายเรื่องอาจารย์เว้าให้ฟังนะคะจัง
หลายเรื่องมีมีทั้งหนังไทยและก็หนังลาวคอนเซปต์ของเฮา
ค่ะ
หนังหนังไทยนี่คือไทยอีสานเท่านั้นนะ
ค่ะ
หนังไทยที่ไปฉายลงกับไปเมือง แต่ถ้าเป็นหนังอีสานต้องเวทีนี่อ่าเพราะนั้นแน่นอนต้องมีหนังที่ดีๆดังๆเมื่อสักครู่เนี่ยที่ฉายไปแล้วในโลกเปิดโอกาสให้เป็น
ค่ะ
อีสานที่เขาไปเฮ็ดหนังก็อีสานจวด
อ๋อค่ะ
เคยได้ยินไป โปสเตอร์อีสานจวดพี่สาน
ผู้บ่าวไทยบ้านอีสานจวดนี่บ่ค่ะ
แมนแก้งนั่นแหละแก้งนั่นแหละ
แก๊งนั่นเนาะ
เขาก็มาอุเทนกับสิมานะครับมามามาโล่มให้ฟังว่า
ค่ะ
อีสานจวดเป็นอย่างจังเอาไม่ไงสองคนมาเถียงกันได้ว่าที่เซอร์หนังปะ
อ่า
มียายแดงก็มีจอยเถียงกันนี่แหละเออมันก็เป็นจุดขายตัวหนึ่งอีสานจวดมา
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผู้กำกับหน้าไม้เป็นเป็นไทยอุบลเป็นสายอุบลนะครับ เฮ็ดเรื่องสีเมืองใหม่นี่เป็นต้นเนาะมีเรื่องสองเป็นหนังยาวด้วยครับหนังที่เขาฉายโล่งแหละไผบ่มีโอกาสได้เมืองโล่งกะมาเมืองน้ำเฮานะครับมีหนังเรื่องสีเมืองใหม่
ค่ะ ค่ะ
มีหนังเรื่องผู้บ่าวไทบ้านอีสานจวดหนังสายอีสานนอกนั้นก็มีหนังลาวครับหนังลาวสมัยนี้เนี่ยบางเทื่อเขาบอกว่าลาวเนี่ยเทคโนโลยีหรืออย่างกะยาเนี่ยเขาสิตามหลังเขาประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ปี
อืม ค่ะ
หนังคือกันเมื่อก่อนเพราะเขามีเทศกาลหนังเมืองแคนเนี่ยปรากฏว่าหนังลาวเขาไปถึงฮอลลีวูดก็มี
อ๋อค่ะ
ได้รางวัลเมืองคานได้นู่นได้นี่แล้วก็ข้อชัดเจนก็คือมีคนลาวหลายๆคนที่เขาฮักหนังเนี่ยเขาก็มานอกจากไปเรียนจีนไปเรียนเขาไปเรียนบ้านเฮาจบจุฬาจบนั่นจบนี่คนเราเนี่ยเขาเอิ้นว่าลาวสมัยใหม่ลาวสมัยเนี่ย
ค่ะ
หนังเขาน่าสนใจมากโดยเฉพาะอดิไซเนี่ยจบปริญญาโทจากจุฬาเฮาเนี่ยเป็นคนลาว
ค่ะ
เขาเฮ็ดหนังเรื่องแม่โขงเป็นสารคดีสารคดีลุ่มน้ำของอยากให้พวกเขาเมืองนะครับและอีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องหนังมีกิมมิคเล็กๆแล้วไปฉายอยู่เทศกาลหนังเมืองคานมาแล้วบ่แม่นขี้กากเลยลาวอีสานเฮาถ้าทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลกเรื่องตุ๊กตุ๊ก
อื มค่ะ ค่ะ เรื่องอิหยังเกาะค่ะ
ตุ๊กตุ๊กลูกตุ๊กตุ๊กเขานี่แหละ
อ๋อ
นอกนั้นก็มีอีกหลายๆเรื่องเช่นหนังอีสานลูกเด้อสู
ลูกเด้อสูบอกหนูแม่นบ่
บ่แม่นให้นกลูกบ่
ที่
<laughs> ซื้อหนัง
<laughs> มาไม่ได้อาจารย์บอกชื่อหนังแม่นบ่ค่ะ
ลูกเด้อสู ต้องไปเบิ่งว่าแปลว่าอีหยังแล้วก็เรื่องสุดท้ายเรื่องชาโดนี่ก็เป็นคนรุ่นใหม่ของกบกรมฮูบเงา
เออ ค่ะ อื
กรมฮูบเงาแปลว่าหยังนก
ม ว่าไงอาจารย์บอกนกว่าเป็นเรื่องของหนังกรมฮูบเงา
กรม อ่า
กรมหนังบ่ค่ะ
อ่าแมนกรมกรมภาพยนตร์
อืม กรมภาพยนตร์บ้านเฮา
ก็มีอธิบดีกรมฮูบเงา
อ๋อค่ะ
อธิบดีเขาเนี่ยคือเขาเอิ้นหัวหน้ากรมเพราะกรมคือเอิ้นหัวหน้ากรมข้อเท็จจริงถ้าเทียบกับเขาคืออธิบดีกรมฮูบเงากสิมาแล้วเพิ่นก็เฮ็ดหนังเรื่องนี้นะเรื่องชาโด
ค่ะ โอ้ เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอิหยังคะอาจารย์พ่อสิเว้าให้ฟังได้บ่ค่ะ
มา บ่ได้ต้องไปเมืองเองแม่นบ่ได้ขายบ่ได้เด้อที่ว่ามันซื้อคือบ่ยังบ่ได้เมืองคือกัน
ต้องไปเบิ่ง ต้องไปเบิ่งเอาคุณผู้ชมค่ะ <laughs> แต่อาจารย์เว้าน่าสนใจมากค่ะ
เป็นหนังลาว
เรื่องอุตสาหกรรมของ
แม่น ชาโดชาโด
อ่าหนังสปปลาว
ทั้งหมดเนี่ยอยู่อยู่อยู่ที่ตลาดต้นตาลครับยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดครับ
ค่ะ มีฉายทุกมือมือละจักเรื่องคะอาจารย์
บางมือสองเรื่องบางมือสี่เรื่องบางทีเป็นหนังสั้นเขาก็จัดก็คือต้องมีเวลานั่งกินตำบักหุ่งเบิ่งหนังปิ้งไปฮื้อรู้จักไปฮื้อว่า
อ่า อ่า ไปเฮ้ยโอ้ยรู้แล้วเนาะค่ะของมักเลยค่ะอาจารย์
อ่านะไปฮื้อจำปลาแดกเบิ่งหนังไปอันนี้ก็ได้รสชาติของความเป็นว่าถ้า
อ่า อ่า
อีสานนี่คือกิจกรรมเมืองฮูบเงาเล่าเรื่องหนัง
ค่ะ
มีกิจกรรมมีเวลาอีกนิดนึงปะ
ได้ค่ะอาจารย์
อ่า กิจกรรมอันนึงที่อยากจะเชิญชวนอันนี้เป็นประโยชน์ต่อคนที่สนใจเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ที่มันกำลังดังๆอยู่นี่แหละแปลว่าอย่างซอฟต์พาวเวอร์
อ่า น้องมะลิน้องมิลลิน้องมะลิพะนะ
เออมีคนแปล
<laughs> น้องมิลลิไป
เออ
ร้องเพลงไปกินข้าวเหนียวบักม่วงโอ้เกิดซอฟต์พาวเวอร์
นั่นแหละซอฟต์พาวเวอร์มันแปลว่าอย่าง
มานี่ถ้าเป็นอีสานบ้านเฮาตรงจังไดอาจารย์
มันแปลว่าหยังบ่ฮู้แต่ว่า soft มันก็คือ soft soft เนาะ soft soft บางคนก็แปลว่า พลังละมุน
พลังการขับเคลื่อนจั่งซี้บ่ค่ะแบบ
อ่า พลังละมุน บางคนก็บอกสุนทรียฤทธิ์
อ๋อ ค่ะ
สุดท้ายแล้วความหมายคือเอารากวัฒนธรรมของเฮาเนี่ยไปขายสิไปขายด้วยอ่าด้วยอีหยังก็แล้วแต่ด้วยสื่อหยังก็แล้วแต่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้อีหลีเนี่ยมันต้องมานั่งคุยกันก็เฮาก็เลยหุนหวยพอหุนหวยเอาสิ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เอาคนที่เก่งเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เลย มาคุยเรื่อง
ค่ะ
local to go global จากรากวัฒนธรรมหรือซอฟต์พาวเวอร์ของเฮาเนี่ย
ค่ะ
มันสิไปสู่โลกได้จังไดมองผ่านภาพยนตร์ เขาก็สิมองว่าเกาหลีเป็นอย่างมันเฮ็ดได้ บ้านเฮามันก็เถียงอยู่นี่แหละ
อ่ากิมจินู่นนี่นั่นโอ้รู้จักเบิด
เกาหลีมันก็มันประสบความสำเร็จละบ้านเฮาแห่งเจ๋งกว่าเขาอ่ะคือบ่ประสบความสำเร็จจักเทื่อ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นย้อนภาครัฐ เป็นย้อนภาคสังคม เป็นย้อนอย่างมาสุมหัวกันเสวนาก็เลยจัดในวันที่ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดแปลว่าอย่างวะ
ยี่สิบเจ็ดล่ะค่ะ
อ๋อ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดอยู่โฟกัสอารีนาด็อกเตอร์ณัฐยศ
ค่ะ
โรพัฒนานนท์คนนี้เนี่ยมาจากรั้วจามจุรีเขาเจ้าก็เป็นคนที่เปิดโลกทัศน์ แล้วก็ศึกษาเรื่องฟิล์มจบฟิล์มโดยเฉพาะ
ค่ะ
มองว่าความสำเร็จของ local สู่ global เนี่ยจากรากวัฒนธรรมสู่โลกเนี่ยมันมีกระบวนการแนวใดแล้วเมื่อฟังเสร็จแล้วเก้าโมงถึง สิบสอง เก้าถึงสิบสองนี่ที่โฟกัสอะไรไหนก็ฟรีกัน
ค่ะ
มีเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเลี้ยงเบรกเลี้ยงอย่างทุกอย่างมาฟังก็ได้ความรู้
อันนี้ก็ย่างเข้าไปร่วมงานได้เลยบ่ค่ะ
ฟรีเลยครับโฟกัสอารีนาฮูจักบออยู่ตรงไหน
ค่ะอยู่ไสน้ออาจารย์
โฟกัสอารีนาอยู่ถนนมิตรภาพที่อยู่ใกล้ๆกับวัดตาชูวนาราม
ค่ะ
ถนนมิตรภาพตรงนั้นแหละย่างเข้าไปเลยเป็นเป็น e-spot จริงๆเป็น
ค่ะ
e-spot แต่เป็นเฮียเล็กเพิ่นเปิดให้เป็นพื้นที่จัดเสวนายังบ่พอเด้
ค่ะ
ตอนบ่ายลูกหลานลูกหลานอีสานที่มีเชื้อสายจีน
อืมค่ะ
จริงๆโฟกัสเองนะอาซอไอเฮียเล็กแล้วก็เป็นเชื้อสายจีนอยู่แล้วเป็นคนไทยเชื้อสายจีน เพิ่นก็เลยเซิ้นคนจีนที่สร้างหนัง คนจีนที่สร้างหนังคนนี้ก็มาเรียนไปเอกกับเฮาก็เอาหนังไปผู้กำกับดังมากของฮ่องกงนะครับ
ค่ะ
เอาหนังมาฉายอยู่โฟกัสอารีนาตอนบ่ายนี่ก็ฟรีกัน และเพิ่นก็สิออนไลน์มาคุยกันเสวนาหน้าจอก็สิคุยเรื่องนี้ เพราะนั้นวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยถ้าผู้ใดว่างๆตั้งแต่เช้าฮอดแลงสิได้สิได้ความรู้เรื่องจาก local สู่ global เนาะของฟิล์มมองผ่านฟิล์ม แล้วก็ได้เมืองหนังจีน แต่ว่ามีซับเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
ยงเยงยงเยงยงเยงซับเป็นภาษาอังกฤษก็เดาเอาแน่อย่างแน่กับหนังบางเทื่อมันบ่จำเป็นต้องอธิบายด้วยด้วยภาษา
ค่ะ
มันอธิบายด้วยภาษากาย มันอธิบายด้วยบริบท
ค่ะ
อื่นๆเช่นตบหัวไปอย่างคนตึงหัวบ่ต้องบอกบ่ต้องเว้าอย่างตบหัวกับหัวอย่าง เพราะมันก็สามารถเมืองได้คือกัน
ค่ะ
ครับ เป็นหนังที่ดี
ค่ะกิจกรรมอื่นๆมีอีกบ่ค่ะอาจารย์คะ
นี่ครับอีกอันหนึ่งสำคัญเฮาเฮาให้เทศกาลหนังเมืองแคนนี่เฮาพยายามสิกระจายงาน ไปอยู่ทุกหม่องเช่น หนังสั้นหัวใจแก่นอยู่ในมอเนาะอยู่โฟกัสอารีนา
ค่ะ ค่ะ
อยู่ตลาดต้นตาล หนังสั้นหัวใจแก่นที่อยู่ในมอแต่เป็นคณะวิศวะแล้ววันที่เศร้าหาเนี่ยก็สิเป็นการ ตั้งคำถามว่าถ้าเฮาสิพัฒนา หนังอีหลีเนี่ยมานั่งคุยกันเสวนากันแล้วบ่มีรูปธรรมก็บ่เกิดประโยชน์ เพราะนั้นกระทรวง อุดมศึกษากระทรวงสื่อยาวๆอุดมศึกษา
ค่ะ
อหย่างแน่บุ
ค่ะ
สื่อยาวๆหรอกเขาเรียกว่าอวกระทรวงอวโดยให้หน่วยงานคือบพคเพิ่นเข้ามาว่า ถ้าจะให้หนังอีสานซึ่งโม้ๆกันอยู่เนี่ยไปสู่โลกอย่าโม้ เพิ่นก็เลยสิมาเฮ็ดเรื่องการประชุม consortium คือการสร้างเครือข่ายแล้วก็ให้ทุนวิจัย
อืมค่ะ
ผู้ใดคิดว่าตัวเองฮักหนังไผก็ได้ไผก็ได้ที่อยากอยากเฮ็ดหนังแต่ว่าบ่มีเงิน
ค่ะ
ย่างเข้ามาวันที่ยี่สิบห้าที่ตึกอธิการบดีตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสิบหกนาฬิกา
ค่ะ
ผมอยากเฮ็ดหนังขอเงินเฮ็ดหนังแน่ แต่เขาก็จะบอกว่าก่อนที่จะได้เงินต้องคิด proposal
ค่ะ
ก็คือเสนอเข้าข้องวิจัยเพื่อจะทำหนัง ข้อหมายยังไงคือเขาจะมีการเสวนาเรื่องการประชุมเพื่อที่หารือในการพัฒนาบุคลากรเพื่อ สร้างงานวิจัยต่อสร้างสรรค์เป็นภาพยนตร์เข้าสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์และเป็นสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์โลก
ค่ะ
วันที่เศร้าหาอยู่ตึกสิริคุณากร ฟรีเลี้ยงเบรกเลี้ยงเขาได้เวียเผลอๆ
ฟรี ค่ะ
ถ้าเขียน proposal ดีเนี่ยสามารถจะได้ทุนวิจัยมันจะเขียนจากล้านก็ได้แต่สิบล้านเศร้าล้านก็สามารถเข้ามาได้เลยครับ
ได้เงินวิจัยไปเฮ็ดหนังพร้อมนะคะ
แน่นอนครับถ้าเขียนถูกใจเขา
โอ้โหรายละเอียดกิจกรรมในเทศกาลหนังเมืองแคนนี่หลายคักอีหลีค่ะ
ถูกต้องเป้าเขา หลายคักทุกทุกทุกมุมไอ้ให้ไล่เรื่องไหนมานี่
แม่นค่ะให้อาจารย์ทิ้งท้ายกับไฮไลท์สำคัญเลยค่ะ
ให้ไล่อ่าให้ไล่ ให้ไล่คือเริ่มแต่เศร้าซีจนถึงเศร้าแปด
ค่ะ
ณเวลานี้เริ่มจริงๆเริ่มแต่วันที่สิบเจ็ด ถ้าผู้ใดไปเส้นทันเนี่ยแล้วก็ทวินหาอดีตเนาะทวินหาอดีตหมายว่าโอ้คิดฮอดเด้สมัยตะกี้เขาเมืองหนังกลางแปลง
ค่ะ
ทุกมื้อนี้เขาเมืองหนังในโล่ง สมัยกลางแปลงมันก็ต้องมีเครื่องฉายเครื่องอาร์คเวลาเปิดไฟปุ้งขึ้นไปเทิงตัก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 หนังฟิล์มแมน
หมุนไปแต่กี้เคยไปเอาฟิล์มมาเล่นอยู่ด้วย
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแมนเขาตัดถิ่มไว้แล้วมันขาดเขาตัดถิ่มพวกเขาก็ไปเอามาเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดฮอดสามสิบหนึ่ง สามสิบเอ็ดนะครับก็จะมีการจัด
ค่ะ
film exhibition อยู่ที่เส้นทัน
ค่ะ
ณเวลานี้ก็มี จนกว่าถึงสามสิบเอ็ดขึ้นไปที่สันหาเลยครับเนี่ย film exhibition
ค่ะ
เฮาสิได้เห็นการ ดูหนังแบบโบราณมีเครื่องฉายเครื่อืงสิบหกเครื่องสามสิบห้า
อ ม ค่ะ
มีฟิล์ม แล้วก็มีสาธิตการเขียนโปสเตอร์หนัง สมัยตะกี้เนี่ยมันบ่มีเครื่องปริ้นเนี่ยมันต้องวาดเอาเด้วาด
อ่า วาดเอา
ข้าวเดียวปั๊บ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 เดี๋ยวนี้กำลังเขียนอยู่เสร็จไปแล้วหลายอัน
ค่ะ
สิเขียนให้เมืองตั้งแต่ มันก็เป็นสิ่งแปลกใหม่เพราะเขาอะสมัยตะกี้เขาก็เฉยๆกับมันแต่ตอนนี้บ่มีแล้วมีแต่ปริ้นออกมาอย่างเดียวมีการสาธิตการเขียนโปสเตอร์หนังมีการฉายหนังแล้วก็หนังหนังยาวจบ ที่ผ่านมามีลูกอีสานคู่นั่นหรือคู่ของข่อยของอาจารย์นิยมหนังคู่ของข่อยของอาจารย์นิยมก็จะฉายในวันที่สามสิบเอ็ดที่
ค่ะ
เอส เอฟ Cinema
ค่ะ
เป็นมีทุกมุมเมือง ยี่สิบแปด สุดท้ายนี่ให้ไล่
ค่ะ
ให้ไล่ก็คือ อ่าช่วงบ่ายโมงช่วงบ่ายโมงสิมีการตัดสินหนังที่จากสามร้อยกว่าคนให้เหลือให้เหลือยี่สิบ ทีม
ค่ะ
ยี่สิบ ทีมเนี่ยสิได้เงินรางวัลหนึ่งแสน เขาก็สิเฮ็ดหนังในเฮาเมืองเขาสิเฮ็ดหนังแต่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนี่เลิกเฮ็ดเอามาเอามาฉายพอฉายกรรมการก็สิตัดสินที่หนึ่งได้หนึ่งแสนบาท ยังบ่พอยังสิมีการเดินพรมแดงสองฝั่งโขงนี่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 
อ่า
เดินพรมแดงสองฝั่งโขงสองฝั่ง มีทั้งไทยและลาวทั้งไทยนี่ก็แม่หวีได้หน้าขี้ได้
โอ้ค่ะ
แม่หวีอีทโปงลางสะออนไพโรจน์สังวริวดโกวิทวัฒนกุลหมอลำ
อ่า ดารารับเชิญหลายๆเลยเนาะอาจารย์เนาะ
หมอลำมีอย่างเนาะจื่อซื้อเราบ่ได้
ค่ะ เอาไปเบิ่งกันอยู่งานนี้
เรา เราแสดงหนังบูแมนเยอะแยะเลย
ค่ะ
แล้วก็ทั้งฝั่งลาวเนี่ยมาสี่สิบคนเลยแล้วแล้ว
โอ้โห
ดังๆของลาวของลาวนี่ส่วนหลายจะเป็นสาวๆหนุ่มๆ
ค่ะ อ่า
ของไทยสิเท่าแน่ว่าเป็นหนังดอกเกิดก่อน
เพราะฉะนั้นพลาดบ่ได้นะคะกับอาจารย์ค่ะ
บ่ได้บ่ได้ยี่สิบแปด
เสียดายหลายค่ะอาจารย์กำลังมวนเบิร์ดเวลาค่ะเดี๋ยวตรงมาอีกเนาะเดี๋ยวเชิญอาจารย์อาจารย์มาใหม่นะวันนี้ต้องขอบพระคุณค่ะรองศาสตราจารย์ดรนิยมวงศ์พงคำรองอธิการบดีฝ่ายศิลปะวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์จากมขค่ะขอบพระคุณอาจารย์หลายๆค่ะ
หมดเวลา โอ้โห ครับ
หมดเวลาของรายการมองอีสานผ่าน NBT มือนี้แล้วนะคะนกและอาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับมือนี้สวัสดีค่ะ
ถัดมาเป็นภาพพื้นหลังสีดำปรากฏโลโก้ เอ็น บี ที Northeast ข้างล่างโลโก้ปรากฏข้อความผลิตรายการ